ปกิณณกธรรม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ สนทนาธรรมที่ประเทศกัมพูชา ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
เพราะเหตุว่าไม่มีใครจะไปฝืนอัธยาศัยที่ได้สะสมมานานแสนนานแสนโกรธกลับหรือนานกว่านั้นอีกได้ แต่เราสามารถจะรู้ตัวจริงของธรรมะที่ไม่ใช่เราเนี่ยนะคะแต่สะสมมาที่จะเกิดในขณะนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามีปัจจัยที่จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปต่อต้านเราไม่ได้ไปฝ่าฝืนเราไม่ได้ไปตั้งกฎเกณฑ์อะไรนะคะเพราะเหตุว่าเรารู้ว่าเป็นอนัตตาจริงๆทำกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้เลยนอกจากเป็นตัวเรา คนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่งเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยไม่มีใครซ้ำใคร ทุกคนที่สะสมมา ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็จะไปเอากฎอะไรมาใช่ไหมคะนอกจากว่ามีปัญญาแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้น พอจะเห็นไหมคะว่าเป็นบาปที่ไปนั่งอะค่ะ
เห็นครับเห็น
รู้สึกว่าพูดง่ายนะคะว่าเป็นบาปทั้งๆที่กำลังสบายใจ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกสบายใจเนี่ยมันไม่ใช่กุศล แล้วเราก็ไปหลงคิดว่าเป็นกุศล และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คล้ายๆกับว่าเราต้องไปทำขึ้นมา ด้วยความพอใจของเรา และความจริงเดี๋ยวนี้เราพอที่จะ มีกุศลโดยที่ว่าไม่ต้องไปนั่งโดยที่ไม่ใช่กุศลก็ไปคิดว่าเป็นกุศลจะดีกว่าไหมคะ ก็ถ้ามีความเข้าใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นขณะนั้นก็เป็นกุศลประเภทหนึ่ง กุศลมีหลายประเภทไม่ใช่มีประเภทเดียวนะคะโดยมากคนก็คิดว่าเฉพาะทานการให้เท่านั้นที่เป็นกุศล แต่ความจริงขณะที่เป็นศีลก็เป็นกุศลหรือขณะที่กำลังฟังธรรมะในขณะนี้ก็เป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาด้วย เป็นกุศลที่สูงกว่าขั้นทานขั้นศีลค่ะเพราะเหตุว่าทานศีลถึงไม่ใช่พุทธศาสนาก็มี แต่ว่าปัญญาที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่มีจริงๆเนี่ย ศาสนาอื่นไม่ได้สอนเลยเพราะว่าเขาไม่ตรัสรู้ความจริงของสภาพธรรมะ
งั้นก็ถามคุณลุงนิพัฒน์นะครับว่าจำเป็นหรือเปล่าครับว่าจะต้องจำธรรมะที่ศึกษามาได้ทุกข้อนะครับ
ความจำเป็นจริงๆในการศึกษาหรือสนใจพระธรรมนี่นะคือความเข้าใจนะฮะเป็นหลัก เพราะว่าการจำนี่นะใครมีความจำดีก็จำได้มาก หรือใครอ่านบ่อย เห็นบ่อยก็อาจจำได้ แต่ว่าความเข้าใจเนี่ยนะบางทีมันนึกข้อธรรมนึกชื่อไม่ออก พอเราเห็นเราได้อ่านเราได้ยินคนอื่นพูดเราเข้าใจความเข้าใจนี่เป็นหลักสำคัญนะธรรมะเนี่ยต้องเป็นหลักใหญ่เลยหลักสำคัญที่สุดเลยเพราะความเข้าใจนี่เอง ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะให้คุณธรรมอย่างอื่นๆเจริญขึ้น
อาจารย์คะพูดถึงถ้าสมมติเข้าหาว่าเป็นสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถธรรมอะไร เรื่องของความจำเนี่ยก็คือสัญญาเจตสิกก็เกิดกับจิตทุกชาติทุกดวงก็มีทั้งอกุศลแล้วก็กุศล แต่ถ้าเป็นความเข้าใจเป็นเป็นปัญญาเจตสิกแล้วก็เกิดกับกุศลและจิตเท่านั้นเพราะฉะนั้นในการศึกษาถ้าเป็นการท่องจำแล้ว ก็เหมือนกับเรียนวิชาการทางโลกเราก็จะไม่เข้าถึงสภาพธรรมะที่เป็นจริงแล้วบ่อยครั้งก็อาจจะเป็นความจำที่เกิดกับอกุศลจิตก็ได้แต่ถ้าเราศึกษาพระธรรมแล้วเรามีความเข้าใจในสภาพธรรมะ เราก็ไม่จำเป็นต้องท่องจำแต่เป็นความเข้าใจที่เราเข้าใจจากสภาพธรรมะที่มีจริงๆ
ความจำยังไงยังไงก็เป็นสติไม่ได้ค่ะความจำต้องเป็นสัญญาเจตสิก
ฮะ
เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจให้ถูกต้องเวลาที่เราผ่านพยัญชนะใดนะคะพยัญชนะแรกอธิบายว่าอย่างไรเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสัญญาเจตสิกสัญญาที่เกิดกับความเพียรสัญญาที่เกิดร่วมกับปัญญาก็ทำให้สัญญานั้นนะยังคงเป็นสัญญาแต่ว่าเพิ่มเจตสิกอื่นๆซึ่งเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นสัญญาที่มั่นคงขึ้นก็เพราะเหตุว่ามีปัญญาเกิดร่วมด้วย และสัญญาที่จำธรรมดากับสัญญาที่เกิดร่วมกับวิริยะที่เป็นอีกระดับหนึ่งนะคะสัญญานั้นก็มีอีกชื่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะทิ้งความหมายหรือความเข้าใจที่ถูกต้องเดิมไม่ได้เพราะเหตุว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะคิดว่าขณะใดที่จำเรื่องนั้นเป็นสติหรือเป็นสัญญาก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าต้องรู้ว่าสภาพธรรมะแต่ละอย่างต้องเป็นแต่ละอย่าง
สติระลึกรู้ในธรรมะในการฟังธรรมะหรือว่าการอ่าน หนังสือต่างๆการระลึกในธรรมะ
หนังสือต่างๆนี่หนังสืออะไรคะ
ในใน หนังสือพระไตรปิฎก
ต้องชัดเจนค่ะเวลานี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องสภาพของสัญญาเจตสิกกับสติเจตสิก
ครับครับ
สติต้องเป็นโสภณะนะคะ
ครับครับ
เวลาที่อ่านหนังสือธรรมะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเพียงอ่านแล้วจะเข้าใจได้
ครับครับ
ทุกคนอ่านออกหมดเลยค่ะหยิบพระไตรปิฎกมาก็อ่านออก ที่นี่ทุกคนนะแต่ความเข้าใจของแต่ละคนเนี่ยจะเท่ากันไหม
ใช่ใช่ ใช่
จะเป็นสติเหมือนกันหมดหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่สติหรือเป็นแต่สัญญาที่จำแต่ไม่มีสติเกิดร่วมด้วยเลยในขณะที่ไม่เข้าใจ จริงๆแล้วท่านก็อยากจะให้ปัญหาของคุณสวนเนี่ยชัดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ คือเรื่องที่คนคิดว่าความจำเนี่ยสำคัญ แต่ความจริงคุณสวนก็เคยจำอะไรมาตั้งเยอะแยะใช่ไหมคะ ลืมบ้างไหม ลืมนะคะแต่ถ้าเป็นการที่เข้าใจแล้วจำ หรือจำสิ่งที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยค่ะผิดกันมาก เราจะไม่ลืมสิ่งที่เราเข้าใจ แต่ว่าถ้าเราเพียงแต่จำ ชื่อจำเรื่อง โดยเฉพาะหัวข้อต่างๆเนี่ย เราลืมได้ใช่ไหมคะ อย่างเวลาที่เราจะพูดถึงข้อธรรมะใดๆเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้กล่าวตามลำดับ และความจริงและจำเป็นไหมที่จะต้องตามลำดับประโยชน์มีแต่เราต้องรู้ถึงประโยชน์ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดว่าเมื่อตำราว่าอย่างไรเราก็ตามตำราหมดโดยที่ว่าไม่เข้าใจความมุ่งหมายเลย แต่ว่าเมื่อตำราเป็นอย่างนี้และเราเข้าใจความมุ่งหมายด้วยว่าทำไมเป็นลำดับอย่างนี้ก็ยังจะทำให้เราสามารถเนี่ยเพิ่มความเข้าใจขึ้นได้ และก็รู้ด้วยว่าทำไมจึงควรที่จะเข้าใจหรือว่าจำตามลำดับด้วยนั่นก็เป็นสิ่งซึ่งเป็นเรื่องของวิชาการนะคะแต่ก็ไม่สำคัญเท่าการที่เราจะเข้าใจสภาพธรรมะในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสวนสามารถที่จะเอาสิ่งที่ได้จำมาแล้วทั้งหมดเนี่ยมาใช้กับสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ อธิบายถึงสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ด้วยความเข้าใจจริงๆอันนั้นก็เป็นความเข้าใจของเราเองซึ่งเกิดจากการอ่านการฟังการคิดการพิจารณาการไตร่ตรองการระลึกจนรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้น เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะเคยเรียนพระไตรปิฎกมามากน้อยในชาติก่อนๆแค่ไหนเนี่ยใครจำได้ และชาตินี้นะคะ ถ้าเราไม่เข้าใจสภาพธรรมะเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมานั่งจำใหม่ใช่ไหมคะปรมัตถธรรมสี่จิตเจตสิกรูปมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเราเข้าใจสภาพธรรมะทันทีที่ได้ฟังเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้ เพราะว่ามีปัจจัยที่เกิดจากการฟังและก็พิจารณาจนเข้าใจลักษณะที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรม พอใครพูดเรื่องรูปธรรมหรือนามธรรมเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเป็นเพียงชื่อ คนไทยเนี่ยค่ะที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะนะคะพอได้ยินคำว่านามเนี่ยทุกคนก็ต้องรู้ว่าเป็นชื่อ แต่ว่าจริงๆแล้วหมายความถึงสภาพที่น้อมไปสู่อารมณ์ ขณะใดที่จิตเจตสิกเกิดต้องเป็นสภาพรู้ซึ่งต่างกับลักษณะของรูป นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจไม่ใช่เราไปจำชื่อเฉยๆเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะและเราไปพบคำนี้เราก็พอรู้ว่าอ๋อนี่ name and form นี่มันคือนามกับรูปทั้งๆที่คนทั่วไปอาจจะคิดว่ามันชื่อกับอะไรก็ไม่รู้รูปเป็นรูปภาพหรืออะไรต่างๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของแต่ละคนนะคะถ้ามีแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจคำที่ได้ยินโดยที่ว่าไม่สับสนมิฉะนั้นแล้วก็สับสนไปเรื่อยๆ
ที่ท่านอาจารย์บอกว่าถ้ามีความเข้าใจแล้วเนี่ยจะจำได้เอง ผมเข้าใจถูกไหมฮะว่าขณะที่ฟังเรื่องธรรมะแล้วเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยกุศลจิตเกิด ในขณะนั้นมีสติขั้นฟังเกิด สติขั้นฟังเกิดเมื่อสัญญาเจตสิกเกิดร่วมกับสติขั้นฟัง สัญญาความจำนั้นจะมีกำลังมากถึงทำให้จำได้
เพราะฉะนั้นสัญญาเนี่ยนะคะเกิดกับจิตทุกขณะอยู่แล้วค่ะแล้วแต่ว่าจะเกิดกับจิตอะไร ถ้าเกิดกับกุศลจิตขั้นทานได้ไหมคะ เกิดกับขั้นศีล เกิดกับขั้นสมถะจิตสงบเกิดกับขั้นสติปัฏฐานก็ได้ เพราะฉะนั้นระดับของสัญญาก็ต่างกัน แต่สัญญาไม่ใช่สติ
บุญคืออะไรและบาปคืออะไรครับ
ถ้าเป็นบาปก็เป็นสภาพธรรมะที่ไม่ดีงาม บุญก็คือสภาพธรรมะที่ดีงาม ทีนี้ถ้าพูดอย่างนี้โดยไม่ศึกษาเนี่ยเราก็จะตัดสินด้วยตัวของเราเองซึ่งผิดผิดถูกถูกใช่ไหมคะว่าตอนเนี้ยบุญละตอนนั้นบาปละแต่ความจริงธรรมะนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดมากเพราะเหตุว่าเป็นสภาพธรรมะที่เกิดดับเร็ว อย่างจิตกับเจตสิกเนี่ยค่ะเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันบางครั้งเป็นกุศลบางครั้งเป็นอกุศลแล้วก็สลับกันจนกระทั่งเราบอกไม่ถูกว่าขณะนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล จึงต้องอาศัยการศึกษาให้ละเอียดพอสมควรนะคะที่จะรู้ว่าขณะใดก็ตามที่เป็นบาปหรืออกุศลความหมายเดียวกันนะคะก็คือขณะนั้นเป็นโลภะนะคะโทสะโมหะและอกุศลอื่นๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังอิสสาริษยาตรณีมัจฉริยะพวกนี้ค่ะก็เป็นลักษณะของธรรมะที่เป็นอกุศลทั้งนั้น ถ้าเป็นกุศลหรือเป็นบุญเนี่ยก็ตรงกันข้ามคือเป็นธรรมะที่ดีงาม ธรรมะที่ดีงามก็คือขณะที่จิตเจตสิกซึ่งเป็นสภาพที่ดีงามเกิดร่วมกัน แล้วก็เวลาที่มีจิตใจที่ดีงามเกิดหรือว่าจิตใจที่ไม่ดีเกิดเนี่ยนะคะก็จะมีทางของจิต กายกับวาจาเนี่ยค่ะเป็นทางของกุศลหรืออกุศล เพราะเหตุว่าเราไม่ได้มีแต่จิต เรามีรูปด้วย ถ้ามีแต่จิตที่เป็นกุศลอกุศลเนี่ยคนอื่นจะเดือดร้อนไหมคะ คนอื่นนะคะเดือดร้อนไหมถ้าอกุศลจิตของเราเกิด ไม่เดือดร้อนใช่ไหมคะแต่เพราะเหตุว่าเรามีรูปด้วยเวลาที่อกุศลจิตเกิดเนี่ยค่ะก็มีทางคือกายวาจาที่ไม่ดี ซึ่งเกิด จากอกุศลจิตนั้นเบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อน ความจริงเวลาที่อกุศลธรรมเกิดเนี่ยนะคะเบียดเบียนเราก่อน คนที่มีอกุศลเนี่ยไม่สบายเลย ไม่ว่าจะเป็นโลภะหรือโทสะหรือโมหะ แต่ว่าขณะที่เป็นโลภะเนี่ยเราอาจจะคิดว่าดี เป็นความติดข้องต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใด เวลาที่ได้มาแล้วเราก็ดีใจมากนะคะเพลิดเพลินเป็นสุขแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลิน คิดว่าขณะนั้นก็ดี เพราะฉะนั้นดีของเรากับดีของธรรมะเนี่ยคนละอย่าง ดีของเราคือความรู้สึกเป็นสุข สนุกเมื่อกี้สนุกไหมคะไป อาหารอร่อยไหมนะคะนี่คือดีของเราใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคืออกุศล เพราะเหตุว่าขณะนั้นนะคะเป็นสภาพที่ติดข้อง ติดข้องนิดๆหน่อยๆก็ไม่พอนะคะ ไม่สมใจค่ะต้องหนักหนาสาหัสคือมากกว่านั้น ให้โสมนัสเลยนะคะถ้าเพียงแต่อุเบกขาเวทนาเฉยๆเนี่ยก็ยังไม่พอใจไม่ว่าจะทำอะไรก็ถือให้ถึงความรู้สึกที่เป็นโสมนัสเวทนาไม่ใช่เพียงแต่อุเบกขาเวทนา เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้จริงๆค่ะว่าถ้าไม่ศึกษาธรรมะเนี่ยเราเข้าใจธรรมะผิด อย่างเวลาที่เราสบายใจไปนั่งสมาธิเราก็คิดว่าขณะนั้นน่ะเป็นกุศลแล้วใช่ไหมคะโดยที่ไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วขณะนั้นมีโลภะ แล้วก็มีโมหะมีความไม่รู้กับมีความติดข้อง เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาธรรมะเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจชัดเจนขึ้นว่าขณะที่เป็นกุศลต้องไม่มีโลภะโทสะโมหะ และเป็นไปขณะไหนบ้างเพราะว่าจิตใจเราเนี่ยรู้ยากแต่ถ้ามีการแสดงออกทางกายทางวาจาเนี่ยพอจะรู้แต่ต้องตรงไม่อย่างนั้นก็ถูกลวงหรือไม่งั้นก็เข้าใจผิด อย่างเวลาที่เราเห็นคนที่เขายากไร้เนี่ยและเราคิดที่จะช่วย ขณะคิด เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลที่จะช่วย ค่ะเป็นกุศลแล้วดีงามแล้วคือธรรมะเนี่ยตรงนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้เพียงคิดก็เป็นกุศลแต่ว่ายังไม่สำเร็จ เพราะเหตุว่ายังไม่มีการกระทำถ้าอย่างนั้นทุกคนต้องรวยกุศลใช่ไหมคะ เอาแต่คิดอย่างเดียวว่าจะช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แต่ความจริงไม่ช่วยเลยแล้วก็หวังกุศลก็คิดว่าแค่นั้นพอ แต่ความจริงนั่นเป็นบุพเจตนา เพียงแต่ความคิดก่อนการกระทำซึ่งไม่แน่นะคะว่าการกระทำนั้นจะเกิดหรือไม่เกิด เพราะฉะนั้นกุศลเนี่ยก็มีประกอบทั้งการก่อนที่กุศลจะทำเรียกว่าบุพเจตนา หรือว่าขณะที่กำลังทำจิตเป็นกุศล และหลังจากทำแล้วเนี่ยจิตของเราผ่องใสที่เราได้มีโอกาสช่วยคนอื่นให้เขาสะดวกสบายขึ้นนะคะ มีความรู้สึกสบายใจกับเขาด้วยที่เขาได้พ้นจากความทุกข์ขณะนั้นก็เป็นกุศล เพราะฉะนั้นก็มีสามกาละคือก่อนให้หรือก่อนทำกุศลแล้วก็กำลังทำแล้วก็หลังจากนั้น นี่ก็เป็นเรื่องของทางของกุศล ซึ่งเป็นบุญญกิริยา ทางกายทางวาจาเนี่ยมีสามอย่างสรุปก็คือทานศีลภาวนา สำหรับพระภิกษุเนี่ยก็เป็นศีลสมาธิปัญญาเพราะเหตุว่าท่านก็ไม่มีวัตถุทานอย่างเรานะคะแต่จริงๆแล้วท่านก็มีโอกาสเหมือนกันแต่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นของท่านเนี่ยจุดมุ่งของท่านก็เน้นไปที่ ศีลสมาธิปัญญาเพราะว่าเป็นเรื่องโดยตรงของภาวะที่ต่างกันของบรรพชิตกับคฤหัสถ์ นี่ก็พอจะเข้าใจได้ใช่ไหมคะว่าบุญอยู่ที่ใจ เป็นธรรมะที่ดีงามบาปก็อยู่ที่ใจเป็นธรรมะที่ไม่ดี อย่างหนึ่งอย่างใดเช่นโลภะโทสะโมหะ วันนี้บุญเยอะหรืออกุศลเยอะคะตรงเห็นไหมคะ ความตรงเท่านั้นค่ะผู้ที่ตรงจะเป็นผู้ที่ได้สาระในพระธรรม แต่ถ้าไม่ตรงนะคะคดไปคดมาเบี้ยวไปเบี้ยวมาก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองก็ไม่ได้
ท่านอาจารย์นะถ้าตรงนะแต่ก็ยังเป็นอกุศลอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะคะมันก็ก็เป็นเป็นก็คือเป็นแต่ว่าตรง อย่างน้อยๆคือก็คือว่ารู้ว่าตรง
เบี้ยวเบี้ยวก็อยากจะให้เป็นกุศล ทั้งๆที่เป็นอกุศลก็ยังอยากจะให้เป็นกุศลเห็นไหมคะว่าความไม่ตรงเนี่ยมี เข้าใจว่าทุกคนที่อยู่ในนี้เป็นคนดี จริงค่ะถ้าเทียบแล้วต้องเป็นคนดีเราไม่ได้เป็นคนร้าย ใช่ไหมคะเราไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดต่างๆเราก็เป็นคนดีระดับหนึ่งแต่ว่าดีอย่างนี้ไม่ใช่สามารถที่จะรู้ว่าเป็นคนดีไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะกุศลจิตเกิดหรืออกุศลจิตนะคะก็ไม่รู้ตัวเวลาทำอกุศลก็ไม่รู้ว่าเป็นอกุศลหรืออาจจะรู้บ้างแต่ก็ยังทำก็ได้นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นก็มีดีหลายขั้นค่ะแต่ความจริงก็คือว่ากุศลก็คือดี ธรรมดานะคะอกุศลก็คือไม่ดีแต่ถ้าจะรู้ก็ต้องมีปัญญาที่จะรู้ ถ้าไม่มีปัญญาก็ไม่รู้
มีคำถามว่าผู้ที่ฟังธรรมแล้วมีความเข้าใจในสภาพธรรมะในขั้นการฟังจะต่างกับผู้รู้แจ้งธรรมะอย่างไรทั้งๆที่ต่างก็รู้ธรรมะและเห็นความเป็น คนสัตว์สิ่งของเหมือนเหมือนกัน
ปัญญาระดับปริยัติปฏิบัติปฏิเวทะไม่เหมือนกัน
อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยแสดงนะครับว่าปัญญาขั้นที่ต่างกันนี้ต่างกันอย่างไรระหว่างขั้นปริยัติกับขั้นอื่น
ขณะนี้ อะไรปรากฏ
แข็งครับ
ค่ะปริยัติใช่ไหม ท่านอยากจะรู้ว่าปริยัติคือยังไง ปัญญาขั้นปริยัติคือยังไง ใช่ไหมก็ถามว่าขณะนี้อะไรปรากฏถ้าตอบว่าแข็งนั่นแหละคือปริยัติ
ถ้าตอบว่า มีสภาพธรรม อย่างหนึ่ง
เป็นสภาพธรรมอย่างหนึ่งนะคะก็จะต้องหมายความว่าขณะนั้นทำไมตอบอย่างนี้ว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง
เกิดขึ้น นะ
ก็ถามต่อไปอีกว่าที่ตอบอย่างนี้เพราะอะไรจึงตอบว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง
เพราะว่า จำได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะ
นี่ก็ปริยัติ ก็แสดงเห็นว่าถ้าจะเข้าใจว่าความรู้ระดับปริยัติเนี่ยคืออย่างไร ก็คืออย่างที่ตอบ
ในสมัยพุทธกาล การศึกษาธรรมะ ไม่มีหนังสืออ่าน หนังสือมีใช้แล้วสมัยนั้น แต่ไม่นิยม เอามาเขียน ภาษาธรรมะ การศึกษาธรรมะในสมัยนั้นก็ฟังโดยตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือจากพระอรหันต์จากพระสาวกทั้งหลายที่ท่านรู้นะฟังโดยตรงเลย ไม่ผ่านตำรานะไม่ผ่านตัวหนังสือ ฟังตรงเสียงตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็สู่ผู้ฟังนะและผู้ฟังก็เข้าใจได้ทันทีว่าหมายถึงอะไร ที่ผู้ทรงตรัส ถ้าเราอ่านแต่ตำราอย่างเดียวยึดติดแต่ในตำราอย่างเดียว โดยไม่เข้าใจสภาพธรรม ตามความเป็นจริง ที่ปรากฏในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันก็ทำให้เราห่างเหินจากความจริง ถ้าเราเข้าใจความจริงจริงๆจากสภาพธรรมที่ปรากฏในชีวิตประจำวันของเราแล้ว มันก็ตรงกับตำราที่ท่านว่าไว้น่ะ แต่เราจะเอาตำรามาเป็นเครื่องทดสอบ เราจะพลาดนะฮะ ถ้าเราจะเอาปริยัติไปพิสูจน์ความจริงมันก็เป็นแต่เพียงชื่อเป็นแต่เพียงเรื่องราวที่ที่ไปพิสูจน์อย่างที่ท่านอาจารย์ถามคุณจรัญ
นี่คือความต่างนะคะเพราะเหตุว่าปกติธรรมดาเนี่ยค่ะ
คือแข็ง ฮะ ฮะ
เราจะเข้าใจชื่อของสตินะคะแล้วเวลาที่เป็นสติที่เป็นไปในทานเนี่ยเราไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ปรากฏเป็นไปในศีลก็ไม่ปรากฏแต่ถ้าเป็นสมถภาวนานะคะก็ไม่ปรากฏว่าไม่ใช่ตัวตนแต่เวลาที่เป็นสติปัฏฐานเนี่ยหมายความว่าลักษณะของสติเนี่ยปรากฏ เพราะเหตุว่าธรรมดาเนี่ยเรากระทบสิ่งที่แข็ง ทุกคนตอบได้แข็ง ใช่ไหมเผ็ดร้อนหวาน ตอบได้หมดเสียงอะไรนะก็ตอบได้เพราะว่าได้ยินก็เป็นวิญญาณแต่ละทางเช่นจักขุวิญญาณกำลังเห็นสิ่งที่ปรากฏ โสตวิญญาณกำลังได้ยินเสียง ถ้ามีกลิ่นก็ฆานวิญญาณกำลังรู้กลิ่นถ้ากำลังลิ้มรสชิวหาวิญญาณก็กำลังลิ้มรสถ้ากระทบสัมผัสกายวิญญาณเป็นสภาพที่รู้แข็ง ขณะนั้นไม่ใช่สติปัฏฐานค่ะเป็นกายวิญญาณที่รู้แข็งเป็นปกติธรรมดาที่ทุกคนตอบได้เด็กเล็กๆก็ตอบได้ใครก็ตอบได้ แต่ถ้าขณะใดที่สัมมาสติเกิดระลึกนะคะ ต้องมีการฟังมีความเข้าใจ ว่าไม่มี ตัวตนเลยแต่ว่ามีธาตุหรือสภาพธรรมะที่สามารถที่จะปรากฏถ้าอย่างทางกายเนี่ยค่ะก็คือลักษณะที่อ่อนหรือแข็ง เย็นหรือร้อนตึงหรือไหวซึ่งขณะนี้กำลังปรากฏนะคะแต่ว่าปรากฏแล้วผ่านไปเร็วมากทางมโนทวารวิถีก็เกิดต่อเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เป็นคนเป็นอะไรไป แต่ถ้าขณะใดที่เกิดระลึกที่จะไม่ต่อไปเป็นบัญญัติ แล้วก็มีความเข้าใจเล็กๆน้อยๆค่อยๆเกิดขึ้นว่าลักษณะเนี่ยก็เป็นสภาพธรรมะโดยไม่ต้องพูดนะคะแต่รู้ว่าแข็งเนี่ยมีจริงๆเป็นสภาพธรรมะ และลักษณะของแข็งเนี่ยก็ไม่ใช่ลักษณะที่รู้แข็ง ขณะนั้นมีสภาพธรรมะสองอย่างที่แข็งปรากฏ คือแข็งกับรู้แข็ง เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะคะที่รู้ว่ากำลังค่อยๆเข้าใจ เพราะเร็วมากเลยสั้นนิดเดียวเองจะเข้าใจทันทีเนี่ยไม่ได้แต่ต้องทีละเล็กทีละน้อยที่รู้ว่าลักษณะรู้เนี่ยคืออย่างนี้ที่กำลังรู้แข็งเนี่ยคืออย่างนี้มีจริงๆอย่างนี้นี่คือสติปัฏฐานแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นปฏิเวทะ เป็นแต่เพียงการเริ่มที่จะอบรมความรู้ถูกความเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะ ซึ่งเคยเป็นคนเป็นสัตว์เคยเป็นสิ่งโน้นสิ่งนี้นะคะแต่รู้ว่าขณะนั้นก็เป็นเพียงธรรมะแต่ละอย่างซึ่งมีจริงๆคนนั้นก็จะรู้ว่าขณะไหนหลงลืมสติขณะไหนมีสติ นี่เป็นขั้นต้น คือต้องรู้ความต่างของขณะที่มีสติกับขณะที่หลงลืมสติ ซึ่งเป็นปัจจตังนะคะเป็นเรื่องเฉพาะตัวจริงๆคนอื่นไม่สามารถจะรู้ได้ว่าขณะนี้สติของใครระลึกที่ไหนหรือไม่ระลึกสติไม่เกิด คนนั้นก็รู้เอง
การที่สติเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพโทสะ ไม่เป็นปฏิบัติอย่างไรครับ
ใครไม่รู้นะคะ
ใครไม่รู้
ค่ะ เวลาโกรธมีใครไม่รู้บ้างว่าโกรธเป็นยังไง
คือโทสะมีหลายขั้นใช่ไหมฮะท่านอาจารย์ครับอืม
ค่ะเวลาที่โทสะเกิดเนี่ยทุกคนรู้ว่าขณะนั้นไม่ใช่โลภะ
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่กุศลลักษณะของโทสะก็หยาบกระด้างขุ่นมัว
ครับ
และใครไม่รู้ลักษณะของโทสะ
ใครไม่รู้ลักษณะของโทสะ คงจะไม่มีครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะนั้นจะชื่อว่าปัญญาหรือเปล่าคะ
ขณะนั้น ไม่ชื่อว่าปัญญาเพราะว่าทุกคนคนที่ไม่ทราบไม่เข้าใจธรรมะก็รู้ได้ แล้วถ้าเป็น ปฏิบัตินี่จะระลึกรู้สภาพโทสะอย่างไรครับ
ค่ะหมายความว่าเวลาที่โทสะเกิดนะคะสติก็รู้อาการลักษณะของโทสะว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ของเราและไม่ใช่เราเพราะปกตินี่เราโกรธ ใช่ไหมคะแต่เวลาที่สติเกิดเนี่ยก็มีลักษณะของความโกรธเนี่ยปรากฏให้ระลึกให้รู้ว่าขณะนั้นเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง ซึ่งความจริงนะคะปัญญาเนี่ยจะต้องเจริญจนกระทั่งว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ เพราะทุกอย่างคือเดี๋ยวนี้หมดเลยค่ะเสียงนิดเสียงหน่อยพวกนี้เป็นธรรมะทั้งหมดทุกทาง ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ